ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถาวรบอนสีนะครับ มีบอนสีสวยๆครับ ราคาก็เบาๆครับ หลักสิบหลักร้อยครับ มาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ 26 นะครับของเดือนสิงหาคมนะครับ วันนี้ไปรษณีย์ยังเปิดทำการนะครับ สามารถจัดส่งได้ครับ ค่าจัดส่งก็เหมา 50 บาทนะครับสำหรับคนที่สะดวกในการโอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนก็มีปลายทางสวิกให้นะครับ ค่าจัดส่งก็เหมา 70 บาทนะครับ ส่งปลายทางนะครับ ส่งไปรษณีย์อินเบกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากราคาเบาๆครับ ราคาเบาๆหลักสิบครับนี่ เริ่มจากดาราเลยครับนี่ มีมาหลายกระถางอยู่ครับ วันนี้ครับมีมา 5 กระถางนะครับนี่ ดารานพรัตน์นะครับนี่ ราคากระถางละ 40 บาทนะครับนี่ กระถางที่ 1 ครับนี่ กระถางที่ 2 ครับนี่ ราคา 40 บาทครับ กระถาง 4 นะครับ กระถางที่ 3 นะครับ อันนี้กระถางที่ 4 นะครับนี่ อันนี้กระถางที่ 5 นะครับ ดารานพรัตน์นะครับนี่ กระถางละ 40 บาทเท่านั้นครับ หน้าไม้สวยๆครับ ราคาเบาๆครับ พอเลี้ยงได้ครับ ไม้กำลังโตเลยครับ ราคาเบาๆครับ 40 บาทเท่านั้นครับ หน้าไม้สวยๆครับเอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เทพสุธานะครับ ไม้กระถาง 4 ก็เหลืออยู่ไม่กี่กระถางนะครับ นี่ครับ ก็แบ่งไปเยอะแล้วครับนี่ เทพสุธานะครับ ราคากระถางละ 40 บาทครับ กระถางที่ 1 นะครับ อันนี้กระถางที่ 2 นะครับนี่ เหลือ 2 กระถางนะครับนี่ ราคากระถางละ 40 บาทเท่านั้นครับ หน้าไม้สวยๆครับแหมบอนสีป้ายเหลืองนะครับ ราคากระถางละ 40 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ เกสรภูมิลินนะครับนี่ 2 ใบนะครับ นี่ครับราคากระถางละ 40 บาทครับไซส์กระถาง 4 นะครับ เกสรภูมิลินนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ ราคากระถางละ 40 บาทนะครับ อันนี้เป็นเหนือดวงนะครับแหมป้ายน้อยไปหน่อยแต่ก็ป้ายนะครับนี่สวยนะครับ ราคากระถางละ 40 บาทครับเหนือดวงนะครับนี่ เป็นไม้ที่แบบว่าเคยโด่งดังอยู่นะครับ ราคากระถางละ 40 บาทนะครับมาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นตับวันเสาร์นะครับนี่ ไม้ใบกลมสีเข้มๆนะครับนี่ ครับราคาก็ไม่แพงครับ ราคากระถางละ 40 บาทครับหน้าไม้สวยนะครับนี่ไม้ใบกลมครับกระถางที่ 1ครับกระถางที่2นะครับราคากระถางละ 40 บาทครับ กระถางที่3นะครับนี่ราคากระถางละ 40 บาทครับเหลืออยู่ไม่กี่กระถางแล้วครับ เป็นตับวันเสาร์นะครับนี่ราคากระถางละ 40 บาทเท่านั้นครับหน้าไม้สวยๆครับ อันนี้เป็นมหาเศรษฐีนะครับนี่มีอยู่หลายกระถางอยู่นะครับนี่แต่นี้หน้าไม้สวยนะครับ ราคากระถางละ 40 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆเลยครับนี่ เป็นมหาเศรษฐีนะครับ ราคากระถางละ 40 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆนะครับ มาต่อทางนี้ครับเม็ดสีกำลังขึ้นสวยเลยครับ อันนี้เป็นมณีจันทร์นะครับนี่ ไม้กระสีสวยนะครับในไซส์กระถาง4นะครับ ราคากระถางละ 40 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้กระถางนี้สวยนะครับนี่ ราคากระถางละ40 บาทครับกระหนกมนตานะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับไซส์กระถาง4ล้นๆนะครับ40 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นไก่เศรษฐีนะครับเป็นไม้หน่อที่เหลืออยู่กระถางเดียวนะครับนี่ อันนี้ก็40 บาทครับไก่เศรษฐีนะครับหน้าไม้สวยๆนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้ไซส์กระถาง4เหลืออยู่กระถางเดียวนะครับนี่ เป็นพญาดำรงนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับราคากระถางละ40 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นทองสยามนะครับนี่เป็นหน้าเดิมนะครับนี่ สีสวยนะครับนี่ราคากระถางละ40 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆนะครับ อันนี้เป็นหน้าแผงนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับราคากระถางละ40 บาทครับชุดนี้40 บาทครับมีไม้ใหญ่ก็มีครับทองสยามครับผม พอมีจำนวนอยู่นะครับ ราคากระถางละ40 บาทเท่านั้นครับหน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้ก็เป็นบอนสีเหลืองนะครับนี่อันนี้ก็มีจำนวนอยู่นะครับนี่ทำไว้อยู่ครับ ก็ราคากระถางละ40 บาทนะครับนี่พรพุทธะนะครับเป็นไม้สีเหลืองสวยนะครับนี่ ครับเม็ดสีสวยนะครับนี่ราคากระถางละ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆครับนี่ อันนี้ขึ้นมา2กระถางนะครับนี่ไม้ประมาณนี้นะครับราคากระถางละ40 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับพรพุทธะนะครับสนใจก็มีอยู่หลายกระถางมีจำนวนอยู่นะครับ อันนี้เป็นหนุมานสืบมคานะครับนี่ราคากระถางละ40 บาทครับไซส์ใหญ่ก็มีนะครับมี2กระถางนี้ไซส์เล็ก ปลายชมพูนะครับราคากระถางละ40 บาทนะครับมี2กระถางนะครับหนุมานสืบมคานะครับนี่ ราคากระถางละ40 บาทนะครับอันนี้น่าจะเป็น อะไร บอนกาบนะครับอันนี้น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจเรื่องชื่อเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นบอนกาบนะครับอันนี้ก็ขอราคาเบาๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ขอกระถางละ30 บาทเท่านั้นครับนี่บอนกาบนะครับนี่ลายสวยนะครับนี่ มีอยู่5กระถางนะครับนี่สนใจก็บอกได้นะครับอันนี้ขอ30 บาทเท่านั้นครับนี่ไม้ใหญ่เลยนะครับ ก็เลยจะล้นตู้แล้วครับนี่ ก็เลยเอาออกมาแบ่งครับอันนี้ขอราคากระถางละ30 บาทนะครับมี5กระถางนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ5กระถางครับ30 บาทราคาเบาๆนะครับเอามาต่อทางนี้ครับอันนี้จะราคานั่นนิดนึงครับอันนี้เป็นไม้อัพกระถางไม้มีชื่อนิดนึงนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกเทวาอภิรักษ์นะครับนี่หน้าไม้อยู่ในไซส์กระถาง5นะครับนี่ ไม้ใหญ่เลยนะครับนี่สวยนะครับนี่เทวาอภิรักษ์นะครับนี่ ป้ายสีเหลืองจะเป็นสีดำใส่มาสวยแล้วนะครับนี่ อันนี้ขอราคา 80 บาทนะครับนี่เทวาอภิรักษ์นะครับนี่ไซส์กระถาง5นะครับกระถางที่1ครับ80 บาทครับ มาต่อนี้ครับอันนี้กระถางที่2นะครับราคากระถางละ80 บาทนะครับนี่ กระถางที่2นะครับเทวาอภิรักษ์นะครับเป็นไม้แหลกเก่าเขาอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นสีดำขึ้นมาแล้วครับนี่สวยนะครับเพื่อดำมากๆจะต้นอายุมากๆจะสีดำๆนะครับนี่ปลายเหลืองนะครับสวยนะครับราคากระถางละ80 บาทกระถางที่3นะครับนี่ หน้าไม้สวยๆนะครับ <coughs> ราคาก็เบาๆนะครับหลักสิบเองครับ นี่ครับ ราคาไม่แพงนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับราคากระถางละ80 บาทครับเทวาภิรักษ์นะครับ หน้าไม้สวยๆเลยครับเอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น ทองสยามนะครับนี่เป็นไม้ใหญ่ไซส์กระถาง5นะครับ นี่ครับสวยนะครับนี่สีทองมาแล้วครับนี่สวยมากครับนี่ อันนี้ขอราคาไม่แพงครับนี่อันนี้เป็นหน้าเดิมครับนะครับอันนี้ขอ70 บาทครับหน้าไม้สวยๆครับ70 บาทครับทองสยามนะครับอันนี้เป็นหน้าแผงครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับไซส์กระถาง5นะครับ อันนี้ไซส์กระถาง5นะครับอันนี้ขอ70 บาทครับไซส์กระถาง4ก็มีนะครับราคากระถางละ40 บาทเองครับอันนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่ไม้ไซส์กระถาง5นะครับไม้ใหญ่ครับขอ70 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆเลยครับ ราคาเบาๆนะครับหลัก10ครับนี่ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ใบกลมๆนะครับนี่ สวยนะครับนี่ราคาก็ไม่แพงครับนี่ราคาเบาๆไซส์กระถาง5นะครับนี่หน้าไม้กำลังเปิดมาแล้วครับนี่สวยนะครับขอราคา60 บาทนะครับ นี่ครับ60 บาทนะครับกระถางที่1นะครับ อันนี้60 บาทกระถางที่2นะครับนี่ราคาเบาๆครับ60 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆครับไซส์กระถาง5ครับล้นกระถาง5นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นมณีมรกตนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ขอราคา60 บาทครับไซส์กระถาง5เหมือนกันครับอัพกระถาง5เลยครับ ราคา60 บาทครับ2 2 3กระถางนะครับ3กระถางครับอันนี้เป็น มณีมรกตอันนี้เป็นลูกไม้นะครับราคากระถางละ60 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นพุทธคุณนะครับ อยู่ในกระถาง6นะครับหน้าไม้สวยนะครับนี่ดูได้ครับนี่พุทธคุณนะครับนี่ อันนี้ก็ราคาไม่แพงครับหลักสิบอยู่นะครับนี่ขอราคา80 บาทครับพุทธคุณครับ อัพอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับนี่สวยนะครับนี่ราคากระถางละ80 บาทเองครับ เป็นไม้แลเขาอยู่นะครับแต่ก็เป็นแลที่แบบว่าจะมีอายุนิดนึงนะครับนี่ขอราคาเบาๆครับไซส์กระถาง6ครับ นี่ครับมีสีแดงมาแล้วครับ ราคากระถางละ80 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้ดำแดงนะครับนี่ก็ไซส์กระถาง6ครับล้นๆเลยครับนี่ สวยนะครับนี่ราคาไม่แพงนะครับนี่ก็ราคาหลักสิบนะครับโวเคโนนะครับนี่ไม้สีสวยนะครับนี่ สีสันสวยมากเลยครับนี่โวเคโนนะครับไม้ไซส์กระถาง6นะครับนี่ ดูได้ครับนี่สวยนะครับส่งทั้งกระถางนะครับอันนี้ขอราคา90 บาทครับกระถางที่1ครับโวเคโนนะครับนี่ หน้าไม้สวยๆฉ่ำๆเลยครับนี่โวเคโนนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้กระถางที่2นะครับนี่ สวยนะครับสีเข้มๆครับ แล้วแต่คนชอบนะครับนี่ล้นกระถาง6แล้วครับนี่โวเคโนนะครับราคาก็ไม่แพงครับ90 บาทครับอยู่ในราคาหลักสิบอยู่นะครับนี่2กระถางนี้ครับโวเคโนนะครับราคากระถางละ90 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆเลยครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ก็โวเคโนเหมือนกันแต่นี้ไม้จะฉ่ำนิดนึงนะครับสวยนะครับนี่ ราคาก็ไม่แพงครับขอกระถางละ90 บาทครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับนี่ไม้ใหญ่เลยนะครับ กระถาง6นะครับราคากระถางละ90 บาทครับโวเคโนครับ3กระถางสวยๆเลยครับนี่ราคาไม่แพงครับหลักสิบเองครับ กระถางละ90 บาทนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นนาคาลุยไฟนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถาง5นะครับนี่ไม้ใหญ่แล้วครับสี กัดมาเริ่มสวยแล้วครับนี่หน้าไม้สวยๆครับนาคาลุยไฟนะครับนี่ ดูได้นะครับนี่ขอราคา70 บาทครับหน้าไม้สวยๆครับ70 บาทครับนาคาลุยไฟนะครับ หน้าไม้สวยๆครับมาต่อทางนี้ครับอันนี้ไม้สีสวยๆครับนี่ สีสันจะสวยมากครับนี่ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาเบาๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ศิลานักป่านะครับนี่ผมได้มาจากสวนพวกกันนะครับ เขาบอกว่าเป็นศิลานักป่านะครับนี่สวยนะครับอันนี้อยู่ในไซส์กระถาง6เหมือนกันครับนี่ราคาไม่แพงครับนี่หน้าไม้สวยๆอย่างนี้ครับนี่ ราคาเบาๆครับหลัก10อยู่นะครับขอ90 บาทครับไซส์กระถาง6นะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับศิลานักป่านะครับนี่หน้าไม้สวยๆเลยครับ แป๊บขยับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้ชมพูชมพูครับ ใบเรียวๆยาวๆนะครับสวยนะครับ นี่ครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับราคาก็ขอ90 บาทนะครับนี่ไม้ใหญ่เลยนะครับส่งทั้งกระถางครับ90 บาทคุ้มนะครับไม้ไปเลี้ยงต่อได้สบายสบายสวยครับ90 บาทครับกระถางที่2นะครับนี่หน้าไม้สวยๆนะครับนี่ราคาไม่แพงครับ90 บาทครับมี2กระถางนะครับเป็นลูกไม้นะครับนี่ หน้าไม้สวยๆสีชมพูชมพูเลยครับนี่ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นลูกไม้นะครับเนี่ยชื่อสีสันมาสวยครับนี่ดูสีได้ครับสีมาครบเลยนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ ราคาก็ไม่แพงนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับอันนี้ขอราคา90 บาทครับมี2กระถางครับนี่สวยครับ นี่ครับสีมาครบเลยนะครับนี่ดูได้ครับสีมาหลายสีนะครับ ขอ90 บาทครับกระถางที่1ครับนี่อันนี้กระถางที่2นะครับนี่2กระถางนะครับราคากระถางละ90 บาทครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่ที่เป็นลูกไม้นะครับราคากระถางละ90 บาทครับหน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อครับนี่อันนี้เป็น ทิวาราตรีนะครับอันนี้มี3กระถางนะครับนี่ อันนี้ก็อัพอยู่ในกระถาง6นะครับนี่ ราคาก็ไม่แพงนะครับนี่ราคาเบาๆครับทิวาราตรีนะครับเป็นไม้ใบหนาอยู่นะครับนี่สวยนะครับนี่ ป้ายสวยนะครับนี่ มีทั้งป้ายเยอะป้ายไม่เยอะนะครับนี่ไม้โตเร็วแน่นอนครับนี่ขอราคากระถางละ90 บาทครับทิวาราตรีนะครับนี่หน้าไม้สวยๆประมาณนี้ครับ90 บาทกระถางที่1นะครับ อันนี้90 บาทกระถางที่2นะครับนี่อยู่ในไซส์กระถาง6นะครับนี่ราคาไม่แพงครับ90 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆครับ อันนี้จะเล็กกว่าหน่อยแต่หน้าไม้สวยมากครับนี่90 บาทกระถางที่3นะครับนี่ ครับแล้วแต่คนชอบเลือกได้นะครับนี่มี3กระถางนะครับราคากระถางละ90 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับทิวาราตรีนะครับนี่เป็นไม้แหล่เก่าเขานะครับ สวยนะครับเดี๋ยวนี้เขามาเล่นไม้เก่าๆกันเยอะนะครับ แป๊บครับโอเคนะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีริมนาคนะครับนี่ หน้าไม้ประมาณนี้นะครับนี่สวยๆนะครับเศรษฐีริมนาคครับมีอยู่หลายกระถางอยู่เหมือนกันครับ อันนี้ขอราคา 70 บาทนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ70 บาทครับเศรษฐีริมนาคครับ นี่ผมได้มาเป็นเศรษฐีเหมือนกันครับแต่เศรษฐีริมเงินนะครับนี่มี2อย่างครับริมเงินกับริมนาคนะครับนี่ อันนี้เป็นริมเงินนะครับได้มาในนามริมเงินนะครับอันนี้ขอราคา 80 บาทนะครับ นี่ครับมี2กระถาง2อย่างนะครับนี่ริมเงินกับริมนาคครับ ราคา ริมเงินนี่จะประมาณ80 บาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นทองอำไพนะครับนี่ก็เหลืออยู่ไม่กี่กระถางนะครับนี่ ราคาก็ไม่แพงครับหลักสิบอยู่นะครับนี่ทองอำไพนะครับป้ายสวยนะครับนี่ ราคาไม่แพงครับอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับอันนี้ขอราคา70 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับ70 บาทครับ หน้าไม้ประมาณนี้ครับกระถางที่2นะครับราคากระถางละ70 บาทครับมี2กระถางครับ แต่ก็มีหลายกระถางอยู่นะครับนี่ถ้าสนใจก็ทักได้นะครับหลายกระถางครับ ก็อันนี้กระถางละ70 บาทไซส์กระถาง5นะครับนี่ราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเมืองนครชุมครับอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับหลักสิบอยู่นะครับนี่ขอราคา70 บาทครับเมืองนครชุมนะครับผมมีจำนวนอยู่นะครับนี่ ราคากระถางละ70 บาทนะครับเมืองนครชุมนะครับนี่ดูด่างสวยนะครับด่างในด่างนอกนะครับนี่ราคากระถางละ70 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น ดารานะครับแต่เป็นดาราประกายแสงนะครับนี่อันนี้น่าจะมีหัวมั่งนะครับ นี่ครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับอันนี้ขอราคา100 บาทนะครับนี่ หน้าไม้ประมาณนี้ครับดาราประกายแสงนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นสบายแพรนะครับนี่เป็นไม้ใบ สวยนะครับนี่ด่างสวยนะครับนี่สบายแพรนะครับอันนี้ขอราคา90 บาทกันแล้วกันครับนี่ ไม้ทำยากอยู่นะครับ90 บาทครับสบายแพรนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็เลยเป็นลูกไม้ไว้ก่อนนะครับสวยนะครับสีมาสวยมากครับ นี่ครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับนี่ขอราคา90 บาทนะครับอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับดูหน้าไม้ได้นะครับนี่ ราคากระถางละ90 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับ แป๊บขยับนิดนึง เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้เก่าๆเรานะครับนี่ไม้ กระถางทำเองนะครับ ก็ พอแบ่งได้นะครับราคาเบาๆครับอันนี้เป็นหนุมานสืบมคานะครับเป็นไม้ไซส์กระถาง4แต่ใหญ่ล้นกระถาง4นะครับ อันนี้ขอราคา50 บาทนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับหนุมานสืบมคานะครับ อันนี้เป็นยักษ์ปักลันนะครับนี่เป็นไม้ใหญ่แล้วครับล้นกระถาง4แล้วนะครับนี่ยักษ์ปักลันนะครับไม้เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับนี่เอาไปเลี้ยงนอกตู้สวยๆนะครับอยู่ได้ เลี้ยงประดับบ้านสวยนะครับยักษ์ปักลันนะครับใครที่ชื่นชอบเป็นไม้สไตล์ยักษ์นะครับนี่สวยนะครับอันนี้ขอราคา50 บาทครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ50 บาทครับ มีทั้งหมด3กระถางนะครับนี่ยักษ์ปักลันนะครับนี่แต่อยู่ในไซส์กระถาง4ไปอัพกระถางนะครับ ราคากระถางละ50 บาทนะครับนี่มีทั้งหมด3กระถางนะครับหน้าไม้สวยๆครับ ไม้เลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยครับนี่ไปเปลี่ยนกับอัพกระถางนี่สวยเลยครับราคากระถางละ50 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่เป็นลูกไม้เหลืออยู่เห็นมีอยู่กระถางเดียวนะครับเหลือกระถางเดียว โอเคเดี๋ยวเอาไปนี่ออกก่อนโอเคครับ นี่ครับอันนี้ก็ขอราคา50 บาทนะครับนี่ลูกไม้นะครับ แป๊บครับอันนี้เป็นหนุมานอมพระพานะครับนี่เป็นไม้เก่าๆเรานะครับหนุมานอมพระพานะครับนี่ อันนี้ขอราคา70 บาทนะครับนี่หนุมานอมพระพาอยู่ในไส้กระถาง5นะครับหน้าไม้สวยๆครับ อันนี้เป็นไก่ตัวงามนะครับนี่ผมเห็นเขาตามหาไก่กันก็เลยเหลืออยู่แค่ไก่ตัวงามนะครับ ที่เหลือไก่เศรษฐีไก่ฝรั่งอะไรก็ไปหมดแล้วนะครับนี่เหลือไก่ตัวงามนะครับสนใจก็ทักเอาไปเลี้ยงได้นะครับอันนี้มีอยู่หลายต้นนะครับนี่เต็มกระถางเลยครับนี่ 3-4 ต้นนะครับ อันนี้ขอราคาก็เบาๆนะครับขอราคา90 บาทครับไก่ตัวงามครับ ไก่ตัวงามนะครับเป็นไก่ที่แบบว่า มีชื่ออยู่เหมือนกันที่แบบว่า ไม้ไก่นะครับนี่สวยนะครับนี่อันนี้ขอราคา100 บาทคุ้มค่านะครับนี่มีหลายต้นครับ100 บาทครับนี่ไก่ตัวงามนะครับนี่ราคาก็เบาๆครับไม่แพงครับ อันนี้ไม้อยู่ในไซส์กระถาง6นะครับผมไม่แน่ใจเรื่องชื่อนะครับเป็นไม้เก่าๆนะครับนี่ ดูใบได้ครับเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับไม้สวยนะครับไม้ใช้เวลาเลี้ยงนะครับนี่ ครับ เป็นเหลืองพระนารายณ์หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ใครที่ ไม้เก่าๆที่ว่าเก่งๆก็ทักบอกได้นะครับนี่ ผมไม่แน่ใจนะครับนี่อันนี้ขอราคา100 บาทครับไซส์กระถาง6นะครับนี่ ราคาเบาๆครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นไก่ทองประเสริฐนะครับนี่ไก่ทองประเสริฐก็มีหลายต้นครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับอันนี้ขอราคา100 บาทนะครับนี่ ไก่ทองประเสริฐนะครับเป็นไม้เก่านะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเรื่องชื่อต้องบอกว่าถ้าเกิดไม่แน่ใจเรื่องชื่อต้องบอกก่อนว่าไม่ทราบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกผิดเดี๋ยวจะ มาว่ากันได้นะครับอันนี้ก็ ไม่แน่ใจเรื่องชื่อนะครับต้องบอกก่อนนะครับนี่ไม้อยู่ในไซส์กระถาง6นะครับอันนี้ขอราคา100 บาทนะครับนี่ สนใจเอาไปเลี้ยงอยู่นอกตู้ได้นะครับนี่ไม้นอกตู้นะครับ100 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้นอกตู้นะครับอันนี้เป็นโชคล่ำซำนะครับนี่ไม้มีดอกนะครับนี่ สวยนะครับนี่ไม้มีหัวแน่นอนครับโชคล่ำซำนะครับอันนี้ขอราคา120 บาทนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้ไม้เก่าๆนะครับนี่เดี๋ยวแป๊บขยับนิดนึง อันนี้เป็นกวนอิมนะครับนี่ หน้าไม้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บผมขยับ ไม้สวยๆนะครับกวนอิมนะครับนี่ราคาก็ไม่แพงนะครับนี่เป็นไม้เก่าเรานะครับนี่ สวยนะครับอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับอันนี้ขอราคา70 บาทนะครับนี่ หน้าไม้ประมาณนี้ครับ70 บาทกระถางที่1นะครับนี่ มีทั้งหมด3กระถางนะครับกวนอิมนะครับ ไซส์กระถาง5อัพกระถางนะครับกระถาง5นะครับนี่ ไม้จะสูงหน่อยนะครับ นี่ครับขอราคากระถางละ70 บาทนะครับกระถางที่2นะครับนี่70 บาทกระถางที่2ครับ70 บาทกระถางที่3นะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับกวนอิมครับ อัพอยู่ในกระถาง5นะครับราคากระถางละ70 บาทเท่านั้นครับหน้าไม้สวยๆครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ กวนอิมเป็นไม้เก่าๆแล้วนะครับสีขาวนะครับสวยนะครับกวนอิมครับ ราคากระถางละ70 บาทครับเป็นไม้สูงใหญ่แล้วครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นยักษ์นะครับยักษ์ทศกัณฐ์นะครับแหม ไม้ลายไทยสวยนะครับนี่ ถ้าเกิดแบบใบเขาได้จะจัดนี่นะโหผมว่าสวยมากนะครับ อันนี้เป็นยักษ์นะครับยักษ์ทศกัณฐ์นะครับนี่อันนี้ขอราคา ไม่แพงครับนี่ไม้มีหัวแน่นอนครับนี่อยู่ในไส้กระถาง5นะครับอันนี้ขอราคา90 บาทครับ สวยๆครับอันนี้เป็น ชินบัญชรนะครับอันนี้เป็นไม้ใหญ่มากแล้วครับนี่สูงใหญ่ครับชินบัญชรหน้าเข้มๆเลยครับ อันนี้ขอราคานิดนึงนะครับนี่ ผมมีอยู่หลายกระถางอยู่นะครับแต่ก็แบ่งไปนะครับนี่อันนี้ขอราคา120 บาทครับนี่เป็นไม้ใหญ่นะครับชินบัญชรนะครับนี่ ไม้ใหญ่ๆสวยๆเลยครับราคาไม่แพงครับอันนี้ขอราคา120 บาทนะครับ นี่ครับ สวยนะครับมาต่อ อ๋อหมดแล้วนะครับ ก็มีไม้ชมประมาณแค่นี้ครับสนใจนะครับทักทายเข้ามาได้ครับเบอร์ก็084ครับ978 6818นะครับเบอร์นี้ก็สามารถโทรได้แอดไลน์ได้นะครับ วันนี้ก็จะส่งได้นะครับค่าจะส่งก็เหมา50 บาทครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องถาวรบอนสีไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ